แหม exosome เนี่ยที่เป็นอยู่ในหมู่หมู่เซลล์ mediator นะคะมันดีกว่าเซลล์ stemcell ค่ะทุกคน stem cell นะคะเซลล์มันเป็นสิ่งมีชีวิตไงคะที่ดรีมบอกว่ามันเป็นตัวโรงงานเองค่ะ มันสามารถนะคะผลิตทำการผลิตอะไรได้ด้วยตัวเองมีกลไกที่ซับซ้อนค่ะ แต่ว่าเจ้า exosome นะคะรวมถึง growth factors และไซโตไคน์ตัวอื่นๆเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะทุกคนมันเป็นแค่ biomolecules ค่ะ คือสารชีวโมเลกุลเฉยๆ ที่เซลล์มันสร้างขึ้นมาค่ะ มันสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะส่งนะคะให้ออกไปนะคะทำงานนะคะ ในสิ่งที่มันอยากจะให้เกิดงานค่ะ งานที่ว่านี้นะคะนัก biomedtech เขาก็เรียกรวมๆแล้วค่ะว่ามันคือ biological response นะคะ ก็คือการโต้ตอบค่ะทางชีวภาพของเซลล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเซลล์ใหม่นะคะ การซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายนะคะ หรือเซลล์ตัวใดนะคะ ดี เอ็น เอ มันติงตองบ้องนะคะ กลายเป็นเซลล์ที่เป็นโรคนะคะ นี่แหละค่ะ มันก็จะทำให้เป็นเซลล์ปกติค่ะ เซลล์ไหนที่มันควรตายนะคะ มันก็จะส่งสังหารค่ะว่าแบบตายได้แล้วนะคะ ไม่ควรอยู่แล้วนะคะ หรือเซลล์อะไรที่มันควรเกิดมันก็ต้องให้เกิดเกิดใหม่ค่ะ นี่คือ biological response นะคะ ที่ร่างกายของเราค่ะสร้างเป็นไปอย่างธรรมชาติเลย ไม่ว่าจะเป็น exosome growth factors หรืออะไรต่างๆ นานาที่นัก biomedtech เขาจะค้นคว้าวิจัยและพบเจออีกนะคะ มันก็คือ cell mediators นี่แหละ มันจะไม่มีทางนะคะ มีศักดินาที่สามารถนะคะมาเปรียบเทียบขั้นนะคะ กับกลุ่มของเซลล์ได้เลยที่เป็นผู้สร้างค่ะ เพราะมันคือสิ่งที่เซลล์สร้างขึ้นมานะคะ และมันก็ไม่มีชีวิตด้วย อย่างบางคนนะคะก็จะขายแรงมากเลยค่ะ บอกว่าโอ้ยในร่างกายเราเนี่ยนะคะ แหมถ้าเราเซลล์เนี่ยเอาเซลล์ stemcell มาฉีดเนี่ย มันจะสร้าง exosome เลยที่น้อย เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา exosome มาฉีดนะคะ โอ้โหเนี่ยแหละ มันเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ เขาคัดมาให้เราแล้วนะคะว่า exosome มันเยอะนะคะอะแบบนี้ว่าจะเอามาเป็นคู่มวยกันได้ไหมดรีมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าได้อะค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณรู้ไหมคะว่าที่ดรีมบอกว่าเจ้า stemcell เนี่ยมันเป็นโรงงานผลิตนะคะ เอออย่าลืมว่าเป็นโรงงานล่ะ มันเป็นโรงงานผลิตนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะผลิตได้น้อยนะคะ จาก exosome growth factor ไซโตไคน์หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเซลล์มันจะอยู่ใน condition ที่มันไม่ active ค่ะ อืม แต่ว่ามันก็ยังมีคุณสมบัติเป็นโรงงานนะคะ ที่มันสามารถผลิตได้อะผลิต exosome ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว exosome ล่ะ มันผลิตด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นตัว stemcell เองนะคะ คือมันเป็นเซลล์อะมันเป็นสิ่งมีชีวิต มันจะมีคุณสมบัตินะคะ เป็นโรงงานในตัวของมันเองที่สามารถผลิตนะคะ เจ้า exosome และ growth factors อะไรออกไปได้อีกค่ะ แต่พอมันเป็นสารชีวโมเลกุลนะคะ ที่เซลล์ผลิตขึ้นมาแล้วค่ะ อย่าง exosome เอย growth factors และไซโตไคน์ตัวอื่น และตัวอื่นๆอื่นๆในอนาคตอีกร้อยปี สองร้อย ปี ห้าร้อย ปีนะคะ ที่นักวิทยาศาสตร์จะตรวจจับมาให้เรานะคะ รู้ได้อีกเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถนะคะที่จะ replicate ตัวเองค่ะ ก็คือว่า copy cloning ตัวเองอะออกมาได้อีกแล้วนะคะ เพราะมันไม่มีคุณสมบัติของโรงงานแล้วค่ะ มัน แยกตัวออกมาไม่ได้แล้วนะคะ มันเป็นแค่สิ่งที่เซลล์มันสร้างขึ้นเพื่อที่จะเอาให้มันส่งออกไปทำงานต่างๆ แค่นั้นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ การที่เรานะคะใช้ตัวเซลล์เองนะคะ ก็จะแปลว่าเราเนี่ยมาตั้งนิคมอุตสาหกรรมโรงงานนะคะ ที่จะผลิตนะคะ เจ้าตัวทั้ง exosome growth factors อะไรพวกนี้นะคะ ออกไปได้นะคะ แล้วก็โรงงานเองนะคะ ก็ยังสามารถผลิตสินค้าค่ะออกมาไม่ว่าจะเป็นไฮยาคอลลาเจนอะไรนะคะ เป็นวัตถุดิบนะคะที่ตลาดต้องการนะคะ ออกมาได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็น exosome growth factor cytokine ที่เราเรียกรวมว่ามันเป็นหน้าที่ของ cell mediators เนี่ยสารสื่อระหว่างเซลล์ค่ะ มันผลิตตัวเองไม่ได้นะจ๊ะ ดังนั้นเมื่อเอามาใช้แล้วนะคะ cell mediators เอามาใช้แล้วเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่นะตอนตอนนั้นค่ะ ก็หมดตอนนั้นก็หมดกันค่ะนะยกเว้นแต่ว่ามันนะคะจะไปกระตุ้นให้เจ้า stemcell ของเรานะคะ มันสร้างแบ่งตัวใหม่เพิ่มนะคะ มันก็จะเป็นปฏิกิริยาที่โต้ตอบอีกอพอสร้างใหม่เพิ่มปั๊บ stemcell โรงงานปั๊บมันก็จะสร้างไอ้พวกนี้แหละค่ะ วนกลับไปเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันที่ดิมบอกไงนะคะ มีไข่แล้วไข่ก็เกิดไก่ มีไก่แล้วไก่ก็เกิดไข่แบบเนี้ยแต่ไม่ได้แปลว่าไข่จะดีกว่าไก่ หรือไก่จะดีกว่าไข่นะคะ เพราะถ้าคุณคิดดูค่ะ ถ้าเกิดว่ามี cell mediators นะคะ ที่เป็นตัวกระตุ้นให้เซลล์นะคะ มันทำงานน่ะ แต่ว่ามันไม่มีเซลล์ค่ะ ก็คือเซลล์มันจำนวนน้อยนะคะ เซลล์มันคุณภาพไม่ดีแล้วค่ะ เออ ขุนยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วนะคะ แก่หงำเหงือกแล้วค่ะ cell mediators จะมีประโยชน์ไหม ก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีตัวเซลล์ให้มันกระตุ้นด้วยค่ะ อ่ะ อีกนัยหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวเซลล์ล่ะ เออ นะคะ แต่ว่าเราไม่มี cell mediators ค่ะ แล้วจะติดต่อสื่อสารกันยังไง มีแต่เซลล์แต่ว่า cell mediators ไม่มีนะคะ ส่งไปกระตุ้นเซลล์ตัวอื่นนะคะ ให้ทำงานแบบที่อยากให้ทำนะคะ เพื่อที่จะโต้ตอบให้ร่างกายเราเกิดงานต่างๆ ที่เป็นงานทางชีวภาพเนี่ย ก็เกิดไม่ได้เหมือนกันค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ หลักการในการที่ Dream นะคะ ใช้เทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์เอามารักษาที่คลินิก Dream เนี่ย Dream จะไม่ตัดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเลยค่ะ เราจะต้องไปด้วยกันทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันด้วยเหตุผลนี้ไงล่ะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าแล้วก็ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันตรงนี้แหละค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ Dream เองค่ะก็จะแบ่งนะคะ Products หรือว่าผลิตภัณฑ์จากเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์นะคะ ที่ได้จาก stemcell ของ Dream เนี่ยเป็น สาม จำพวกค่ะ ก็คือ แผน A B C นะคะ ซึ่ง Dream จะบอกคนไข้เสมอเลยค่ะว่าแผน C เนี่ยแหมมันเป็นการที่ว่าคนไข้นะคะแหมเราให้เงินหมอมาเต็มที่นะลงทุนกับมันเต็มที่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว Dream สามารถนะคะไปซื้อของค่ะที่มันแบบ ตนเต็มที่อะโดยที่ไม่ต้องเอาของออกนะคะ คุณใช้ทั้งตัวเซลล์เองนะคะ ที่เป็นเซลล์สิ่งมีชีวิตเนี่ย และคุณก็ใช้สารชีวโมเลกุลของเขาที่มันเป็น cell mediators เนี่ยนะคะ เราใช้ สอง อย่างอ่ะมันก็ต้อง the best สิ ถูกปะคะ เพราะว่ามันจะมีหน้าที่รับส่งการทำงานกันเหมือนไข่กับไก่อะพอเป็นแผน B แล้วนะ โอ้ยเอาตัดออกค่ะ ไอ้เจ้าเซลล์มันแพงไง เราก็ช่วยประหยัดตังค์กันก็แล้วกัน งั้นดีมเอาของออกให้นะคะ ก็เหลือแต่แค่ cell mediators ค่ะ ก็คือ growth factors and cytokine นะคะ เออ แล้วทีนี้ค่ะ โอ้ยแหมหมอ เอาออกอีกนิดนึงได้ไหม คืองบไม่พอค่ะ อ่ะ ได้ค่ะ เราก็เปลี่ยนแปลงเอา cell mediators นะคะ ที่เราได้จากเทคโนโลยีที่นัก biomedtech เขาสกัดให้เราค่ะ มาหมอดีมสกัดเองง่ายๆที่คลินิกนี่แหละค่ะ ก็คือ พี อาร์ พี ในแผน A นะคะ ก็จะเป็น autologous ไงค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วต้นทุนมันถูกลง เราก็เลยได้ในราคาย่อมเยาเพราะหมอดีมทำเองค่ะ แล้วก็วัตถุดิบที่ได้ก็คือจากตัวคุณเองนะคะ อย่าง พี อาร์ พี เนี่ย ที่เป็น Cell Mediators นะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ Growth Factors and Cytokine ที่ได้จากเลือดของเราเองค่ะ และเป็นการสกัดที่แบบง่ายๆนะคะ ห้า นาที สิบ นาทีได้เลยค่ะ และเราก็เอามาใช้กันนะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือในเรื่องของคุณภาพไงที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่ามันจะไปสู้กับที่นัก biomedtech เขาสกัดให้เราไม่ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็เอามาใช้ได้อะใช้ก็ดีกว่าไม่ใช้อะนะคะ และแผน A ของหมอดรีมก็คือ Cell Mediators เหมือนกันค่ะ แต่เป็น Cell Mediators ที่ขั้นด้อยกว่าแผน B นะคะ เพราะด้วยกลไกของวัตถุดิบนะคะ ที่เราได้มาจากร่างกายเราเองรีไซเคิลใช้อะค่ะ แล้วก็ลงไปถึงเทคโนโลยีการสกัดง่ายๆ หมอดรีมทำเอง ห้าถึงสิบ นาที เสร็จ ไม่เหมือนนัก biomedtech เขาทำกันเป็นเดือนนะคะ กว่าจะได้แผน B ให้เราใช้กันเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจโมเดลแผน A B C ของหมอดรีมแล้วนะคะ ที่ดรีมยกตัวอย่างมาให้ฟังแล้วนะคะ ก็จะรู้เลยค่ะว่าอ๋อนี่แหละค่ะว่าทำไมนะคะ หมอดรีมถึงต้องใช้ทั้งสองอย่างค่ะ ใช้ทั้งเจ้าเซลล์เองนะคะ ที่มีชีวิตและ biomolecules ของเซลล์นะคะ หรือ cell mediators ค่ะ สารสื่อระหว่างเซลล์ที่ไม่มีชีวิตไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ถ้าเรานะคะมีงบประมาณเยอะเราก็จะได้ใช้แบบนี้ในแผน C เลยค่ะ แต่ถ้างบประมาณน้อยนะคะ ก็จะได้ใช้แค่ cell mediators ค่ะ ที่เอาไปกระตุ้น stemcell ที่หลงเหลืออยู่ในร่างกายเราเนี่ยนะคะ ให้มันเกิด biological response คืองานค่ะ งานทางชีวภาพสร้างเซลล์ใหม่ซ่อมเซลล์เก่าอะไรแบบนี้นะคะเนาะดังนั้นเมื่อคุณมาที่ Dream Skin Quality Center by Doctor Dream Clinic นะคะ ศูนย์ฟื้นฟูคุณภาพผิวครบวงจรค่ะ จะไม่มีหรอกค่ะที่ Dream จะบอกว่าเซลล์ดีกว่า exosome นะคะ หรือว่าเซลล์มันดีกว่า growth factor and cytokine หรือว่าเซลล์มันดีกว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่นัก bio medtech เขาจะค้นคว้าวิจัยมาให้เราได้ให้มันว้าวอีกในวงการเนี่ยนะคะ จะไม่มีทางบอกค่ะว่ามันนะคะดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่คู่มวยกันค่ะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่อธิบายมานี่แหละ